ลานิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้มาใส่วิกผมบ๊อบน่ารักน่ารักให้ดูนะคะ ก่อนอื่นเลยคุมเน็ตเก็บผมนะคะ ที่แถมให้เนาะเก็บผมจริงขึ้นไปนะคะ แล้วก็สวมวิกได้เลยนะคะ ในวิกนะคะ ตรงนี้จะมีสายปรับระดับตรงท้ายทอยเป็นช่องนะคะ นี่ก็จะมีสายตัวนี้นะคะ สอดใส่ช่องได้เลย ถ้าหัวเล็กก็สอดใส่ช่องในสุดได้เลยทั้งสองฝั่งนะคะ แต่ถ้ามัน เล็กเกินไปเราก็ขยับออกมาได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นยางยืดอย่างดีนะคะ สามารถยืดได้ตามรอบศีรษะของแต่ละท่านเลยนะคะ คุมเน็ตเก็บผมเสร็จก็สวมวิกได้เลยนะคะ การใส่วิกมีหลากหลายวิธีนะคะ เอาตามที่วิธีเราถนัดได้เลยนะคะ คุมเน็ตเก็บผมแล้วก็สวมได้เลยค่ะ นี่รุ่นนี้เป็นผมบ๊อบนะคะ ผมบ๊อบตรงความยาวประมาณตั้งบ่านะคะ 30 เซนติเมตรนะคะ มีหนังศีรษะเทียมค่ะ ตัวนี้ แล้วก็หน้าม้าเป็นหน้าม้า ไม่หนาหรือไม่บางจนเกินไป สามารถ ปัดได้นะคะสำหรับคุณลูกค้าอาจจะไม่ชอบหน้าม้าก็สามารถปัดได้เลยนะคะ ความยาวก็ประมาณนี้เลยนะคะ สีที่แม่ค้าใส่ให้ดูคือสีน้ำตาลทองนะคะ เป็นสีกลางๆ ไม่ได้จัดจนเกินไปนะคะ หรือไม่ได้เข้มจนเกินไปนะคะ เส้นไหมเป็นไหมเกาหลีทนความร้อนได้ในระดับ 180 องศา คุณลูกค้าสามารถรีดหรือไดได้ หรือว่าจะเอาไปตัดไปซอยได้เลยนะคะ นี่ ชื่อรุ่น 6668 นะคะ 6668 สีน้ำตาลทองนะคะ ทัดหูได้นะคะ ทัดหูได้ ถ้าลูกค้าคิดว่ามันยาวไป เอาไปตัด เอาไปเล็มได้เลยนะคะ ตัดได้เหมือนผมจริงเลยนะคะ และที่สำคัญทนความร้อนได้ รีดได้ ลอนได้นะคะ ทนความร้อนในระดับ 180 องศา ห้ามใช้ความร้อนที่สูงจนเกินไปนะคะ ด้านหลังก็จะประมาณตั้งบ่าประมาณนี้นะคะ สามารถปัดได้นะคะหน้าม้า เบาสบายมากค่ะคุณลูกค้าการใส่วิกผมนะคะ วิกผมที่ร้านของเราจะเป็นไหมที่มีความคล้ายคลึงกับผมจริงมากๆ คุณลูกค้าซื้อไปใส่ได้ในชีวิตประจำวันจริงๆ ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนไหมไม่เงานะคะ มีความคล้ายคลึงกับผมจริงมากๆนะคะ นี่และที่สำคัญนะคะ เบาสบายมากๆนะคะ รหัส 6668 นะคะ ตัวนี้นะคะ อย่าลืมซื้อชุดบำรุงด้วยนะ ชุดบำรุงนะคะ หวี 70 บาท น้ำยาขวดละ 80 บาท ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ เพื่อที่จะให้วิกผมของเราใช้ได้นานมากยิ่งขึ้น น้ำยาช่วยในเรื่องของฉีดแล้วหวีง่ายขึ้นนะคะ ไหมลื่นไหมสามารถหวีง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ มันก็จะยืดอายุการใช้งานให้เราได้นะคะ ส่วนการทำความสะอาดนะคะ คุณลูกค้าใช้ประมาณ 4-5 ครั้งก็ทำความสะอาดได้โดยแชมพูนะคะ แล้วก็ตามด้วยครีมนวดผมทุกครั้งนะคะ นี่นะคะ วิธีการหวีให้หวีจากช่วงปลายไล่ขึ้นบนนะคะ หวีเบาๆเราไม่ต้องไปหวีแรงมากนะคะ และหลักสำคัญก็ควรจะฉีดน้ำยาก่อนหวีทุกครั้งนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีน้ำตาลทองนะคะ ชื่อรุ่นนะคะ ย้ำกันอีกทีนึง รหัส 6668 สีน้ำตาลทองนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ที่ 390 บาท จะส่งให้ฟรีนะคะ แถมเน็ตเก็บผมให้นะคะ สนใจกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะคะ หรือจะโทรมาสั่งได้ที่ 090-586-6661 090-586-6661 แอดไลน์มาที่เบอร์โทรได้เลยจ้า หน้าร้านอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นนะคะ เปิด 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ สะดวกมาหน้าร้านก็มาได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ